นะครับ เมนูของทางร้านของเราครับนะเมนูวันนี้เมนูเครื่องดื่มครับ เครื่องดื่มแบบถุงครับ ครับผมสวัสดีครับหลังจากเรากลับจากทำงานครับ ลาพักกลับบ้านแล้วครับ วันนี้ก็ตั้งอยู่บ้านกุดชิงมุนครับ อยู่หมู่8บ้านกุดชิงมุนครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจครับ ก็มีส้มตำมีน้ำปั่น มีลูกชิ้นทอดครับเนี่ยนะน้ำปั่นเราก็มีน้ำชากาแฟนั่นแหละครับ มีหลายอย่างครับนะเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อได้ครับ ก็มีแบบใส่ถุงแล้วก็มีแก้วพลาสติกครับ มีหมดแล้วครับ มีเครื่องดื่ม นมสดชาเขียวชาเย็นน้ำชากาแฟครับ กาแฟโบราณครับ เครื่องดื่มของเรานะมีหมดครับก็มีส้มตำครับเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆส้มตำลูกชิ้นทอดครับนะวันนี้พรานบ้านๆก็มาอยู่เฝ้าร้านช่วยครับ สนจิตสนใจทักได้ครับวันนี้นะครับเพื่อนๆอุปกรณ์เราก็เตรียมเรียบร้อยครับเราก็มีตำกุ้งสดตำหอยครับ แล้วก็มีส้มตำปูม้านะครับ หลายอย่างครับตำซั่วตำอะไรก็มีครับ เพื่อนๆใครสนใจก็ทักได้ครับวันนี้ครับผมเนี่ยมาถึงเราก็จัดเลยครับผม คนแรกครับ ขอนมเย็นแก้วหนึ่งครับ ใส่นมเยอะๆครับวันนี้นะนี่ครับ ก็จะมีนมมีน้ำตาลนั่นแหละครับ แล้วก็เฮลซ์บลูบอยนั่นนะครับเนี่ยหลังจากผสมกันเสร็จครับ เดี๋ยวเราก็เอามาปั่นครับทีนี้ เดี๋ยวผมจะลองชิมดูครับว่าอร่อยไหมเนี่ยชิมฝีมือแม่บ้านเองครับวันนี้แหม่หนึ่งแก้วใหญ่ครับมีน้ำแข็งหลังจากนั้นเราก็เทนะครับที่เรานี่ครับหลังจากปั่นเสร็จเรียบร้อยเราก็มาใส่แก้วครับ อุปกรณ์นั่นนะครับ ก็จะมีนม มีน้ำหวานนั่นนะครับ น้ำหวานเฮลซ์บลูบอย แล้วก็น้ำตาล ใส่น้ำร้อนนิดนึงครับ เพื่อมันจะได้ปั่นง่ายครับ เรียบร้อยครับ เนี่ยเพื่อนๆ หลังจากเสร็จเรียบร้อยครับ หน้าตาก็เนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ นมเย็นครับ เนี่ยเพื่อนๆ หลังจากปั่นเสร็จครับ เดี๋ยวผมชิมดูครับ โอ้ อร่อยครับ หวานอร่อย อร่อยมากครับ เนี่ย แซ่บๆ พี่น้อง ครับผมนะ มาดูตำส้มตำครับ นี่พริกสดเราก็ตำเรียบร้อย อันนี้ใส่อะไรครับนี่
แครอทค่ะ
แครอทนิดนึงครับ เนี่ยปลาร้าเราครับ หอมๆ เนี่ยวันนี้เมนูอะไรครับนี่ เมนูอะไรส้มตำ
ตำป่าค่ะ
ตำป่าครับ ตำป่าแซ่บๆ ครับ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมกันครับ เนี่ย
ปลาร้า
มีปลาร้าครับ ปลาร้าแล้วก็มะเขือเทศ แต่ขาดไม่ได้ครับ มะนาว เปรี้ยวๆ เลยครับ มะนาวของเราปลูกเองครับ นะ มะนาวนี่ก็ปลูกที่สวนเองครับ ที่นานะครับ เนี่ย อันนี้น้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียกนิดนึงครับ ครับ คนๆ ใส่มะละกอนิดนึงครับ
ก้านจองค่ะ
ผักหยังเกาะ
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่นิดนึง แล้วก็
หมูยอค่ะ
หมูยอ ผักพาย ผักพายครับ
ก้านจองค่ะ
ผักก้านจองนั่นนะครับ อีสานเอิ้นผักพาย ภาษากลางเขาเรียกผักก้านจองครับ นี่เด็ดๆ ครับ อันนี้เป็นตำป่าครับ แซ่บๆ นัวๆ พี่น้อง เรียบร้อยครับ เนี่ย ใส่ผักชีฝรั่งครับนิดนึง เติมรสชาติความหอมครับ เนี่ย เรียบร้อยครับ เอาครับผม นี่แหละ ตำกุ้งสดครับเดี๋ยวนี้ แซ่บพี่น้อง มีข้าวเหนียวพร้อมครับ เดี๋ยวชิมเบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมชิมเบิ่งนะครับ กุ้งสดๆ ครับ ยังแซ่บครับพี่น้อง เด้อ แซ่บเหมือนกันครับ ข้าวเหนียวก็มี แซ่บครับ